สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mae Mor Mint นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดไพ่ดูดวงประจำเดือนสิงหาคม 2565 นะคะ ของชาวลัคนาราศีมังกรเนาะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mae Mor Mint ด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงแบบภาพรวมนะคะ หรือ General Reading เนาะ อาจจะตรงกับใครบางคน อาจจะไม่ตรงกับใครบางท่านเป็นเรื่องปกตินะคะ อันไหนที่ดีก็คอยเก็บไว้ อันไหนที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังเนาะ Justice Three of Wands Wheel of Fortune Three of Pentacles Three of Wands The Hierophant Ten of Wands Ace of Swords The Magician Four of Wands Page of Cups Nine of Wands Queen of Swords Ace of Wands and the last one, Ten of Pentacles. คุณนะคะจะเป็นคนที่เที่ยงตรงเที่ยงธรรมนะคะทำอะไรก็จะจริงจังตั้งใจยุติธรรมเนาะอันไหนที่ถูกก็ว่าไปตามถูกอันไหนที่ผิดก็บอกว่าผิดนะคะคือพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะชนพร้อมที่จะไฟมากๆเนาะเพื่อความถูกต้องเพื่อความยุติธรรมนะคะบางทีอาจจะตรงหรืออาจจะแรงไปสำหรับใครบางคนนะอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ต้องให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาอาจจะไปกระทบกับคนอื่นและเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาอยากฟัง ก็อาจจะกระทบกับความรู้สึกเขาได้นะคะต้องระวังนิดนึงเนาะคุณเป็นคนที่จะทำงานเป็นทีมถึงจะประสบความสำเร็จนะคะถึงจะดีจะปังนะคะ มีเกณฑ์การมีโชคลาภนะคะโชคดีมากๆอาจจะได้เงินก้อนมรดกที่ดินเงินประกันอะไรก็ได้ที่อาจจะเป็นโชคดีมากๆเข้ามานะคะในช่วงนี้เนาะ อย่างที่บอกมีเกณฑ์การทำงานเป็นทีมแล้วจะดีจะปังจะสดใสส่องสว่างทำอะไรก็จะดีมากๆถ้าทำคนเดียวก็อาจจะประสบความสำเร็จแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะหนักหน่อยเนาะ อย่างที่บอกเลยเหมือนกันเลยเนาะทำงานเป็นทีมจะนำมาซึ่งเงินทองการเงินมีความมั่นคงมั่งคั่งการงานมีความมั่นคงมั่งคั่งทำอะไรก็จะดีจะปังเนาะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอำนวยอวยชัยคอยให้คุณประสบความสำเร็จคอยดูแลคอยสดใสส่องสว่างนำทางคุณไปทางที่ดีที่ถูกนะคะ มีเกณฑ์การทำงานที่เหนื่อยมากหนักมากคุณจะแบกรับไว้คนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานการใช้ชีวิตทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองจนบางทีคุณจะเหนื่อยจะล้าจะหนักเกินไปสำหรับคุณนะคะมีเกณฑ์การเริ่มอะไรใหม่ๆและจะดีจะปังจะประสบความสำเร็จอาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆอาจจะเป็นงานใหม่ๆก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้างานใหม่อยากจะให้คุณได้เป็นส่วนหนึ่งของที่ทำงานใหม่ๆก่อนแล้วคุณค่อยลาออกจากที่เดิมเนาะให้คุณมั่นใจว่าที่ใหม่เขารับคุณเข้าทำงานแล้วคุณถึงจะค่อย ออกจากที่เดิมนะคะเพื่อความมั่นคงและปลอดภัยในช่วงนี้นะการงานอะไรก็ค่อนข้างจะหายากนิดนึงเนาะคุณมีเกณฑ์การศึกษาเรียนรู้ สิ่งใหม่ๆ และจะนำมาซึ่งการประสบความสำเร็จทำอะไรก็จะดีจะปัง บางทีบางครั้งอาจจะเป็นการประสบความสำเร็จในด้านที่คุณไม่ได้ร่ำเรียนมาตั้งแต่แรกเริ่มก็ได้อาจจะเป็นการเริ่มเรียนรู้ใหม่และจะดีจะประสบความสำเร็จเนาะ โดยเฉพาะการงานอะไรที่ทำกับคนรักหรือทำกับครอบครัว จะยิ่งส่งเสริมสนับสนุนทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการงานเนาะ อย่างที่บอกมีเกณฑ์การเริ่มงานอะไรใหม่ๆนะคะ และจะดีจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ อาจจะ ไม่ได้เริ่มงานที่ใหม่เลยก็ได้ แต่อาจจะหมายถึงว่าเริ่มงานหรือเริ่มเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ควบคู่ไปกับการทำงานเดิมงานปัจจุบันนี้ก็ได้ และจะนำมาซึ่งประสบความสำเร็จความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีเกณฑ์การทำงานเป็นทีม และจะมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็การงานคือดีมั่นคงมากๆ มั่งคั่ง ทำอะไรก็จะดีจะปัง คุณจะเป็นคนที่ขยันขันแข็ง จริงจังตั้งใจกับการทำงาน และจะประสบความสำเร็จเนาะ การงานของคุณนะคะ อาจจะต้องจริงจังตั้งใจในการทำ ถึงจะประสบความสำเร็จ ต้องมีเกณฑ์การฟันฝ่าอุปสรรคไปนะ อยู่เฉยๆไม่ได้นะ อยู่เฉยๆก็จะราบรื่นราบเรียบ ไม่มีอะไรตื่นเต้น ไม่มีอะไรเข้ามาให้คุณแบบประสบความสำเร็จเท่าที่ควร คุณต้องจริงจังตั้งใจและฟันฝ่าอุปสรรคไปถึงจะดีถึงจะปังเนาะ การงานมีเกณฑ์การเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะคะ ให้จริงจังตั้งใจกับการทำงานเนาะ การเงินเป็นอะไรที่สดใสส่องสว่างนะคะ มั่งคั่งร่ำรวย สามารถใช้จ่ายหรือสามารถ ให้คนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนนะ แบบให้แบบไม่คิดนะคะ ใช้จ่ายเงินแบบไม่คิด มีอิสระในการใช้จ่ายเงินนะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องสุขภาพนะคะ Nine of Swords Page of Wands Page of Swords Six of Swords สุขภาพของคุณนะคะ ให้ระวังนิดนึง อาจจะมีเรื่องให้คิดมาก วิตกกังวล นอนไม่หลับ ปวดหัว ไมเกรน หรืออาจจะมีเรื่องสุขภาพย่ำแย่ในช่วงนี้ได้นะคะ ให้ระวังนิดนึง ให้ใส่ใจเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ อาจจะมาจากการที่คุณลงมือทำงานอะไร หรือลงมือการ เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ แล้วคุณโหมกระหน่ำในการทำงาน ในการศึกษาเล่าเรียนอยากให้ประสบความสำเร็จมากจนบางทีบางครั้งมันเสียส่งผลเสียในด้านสุขภาพได้นะคะ ให้คุณ balance นิดนึงเนาะ ทั้งเรื่องสุขภาพ ทั้งเรื่องการงาน การเงินนะคะ แต่สถานการณ์หลังจากนี้มันจะค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้น คลี่คลาย บรรเทาเบาบางไปนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมากมาย แค่สนใจ แล้วก็ใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นเท่านั้นเองเนาะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องการเรียนนะคะ Seven of Swords Four of Swords Two of Swords King of Wands การเรียนของคุณนะคะ คุณต้องแอบ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างถึงจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะต้อง แอบอ่านหนังสือจริงจังตั้งใจการทำงานมากขึ้น ตั้งใจกับการอ่านหนังสือ การเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น คุณถึงจะประสบความสำเร็จเนาะ ถ้าคุณเรียนเรื่อยๆ ราบรื่น ราบเรียบไปเรื่อยๆ ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย ผลลัพธ์มันก็จะได้ตามนั้นค่ะ คุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จ สอบก็อาจจะผ่าน แต่มันอาจจะไม่เป็นคะแนนที่พึงพอใจ ไม่ได้แบบคะแนนสวยหรูมากมายนะ และบางทีบางครั้งมันจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่าย แล้วก็การเรียนของคุณน่ะ คุณจะมีคู่แข่ง หรือมีคนคอย ทิ่มแทง หรือมีคนคอยขัดแข้งขัดขา ไม่ได้อยากให้คุณเรียนได้ดี เรียนได้ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ไม่ได้มีคนรักคุณซะทุกคน คุณจะต้อง จริงจังตั้งใจ แล้วก็อ่านหนังสือเอง แอบอ่านหนังสือ แล้วถึงจะประสบความสำเร็จเนาะ เพราะว่าคุณน่ะจะมีคนคอยขัดแข้งขัดขา หรือมีคนที่แบบ อยากจะทำร้ายทำลายคุณน่ะมีอยู่ละ ไม่รู้ว่าจะมาด้านไหน คุณก็ต้องจริงจังตั้งใจพร้อมรบพร้อมรับทุกสถานการณ์นะคะ แอบอ่านหนังสือจริงจังกับการอ่านการสอบแล้วถึงจะประสบความสำเร็จยังไงคุณก็มีเกณฑ์การสอบได้สอบผ่านประสบความสำเร็จสูงมากๆอยู่แล้วนะคะ เอาใจช่วยเนาะให้จริงจังตั้งใจและจะดีจะปังมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกนะคะ เรื่องการงานนะคะ Five of Pentacles Seven of Cups Two of Pentacles The Hermit การงานของคุณนะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาเล็กๆน้อยๆให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคไป และถ้าคุณทำงานเยอะๆ จริงจังตั้งใจการทำงานเยอะๆมันเป็นสิ่งที่ดีแต่คุณจะต้องระวังเรื่องสุขภาพคุณอาจจะเหนื่อยล้าคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเล็กๆน้อยๆเจ็บป่วยจากการทำงานได้นะคะ อย่างที่บอกเนาะว่าต้อง balance ให้ดีทั้งเรื่องสุขภาพและก็เรื่องการงานนะคะแต่งานของคุณอาจจะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จสูงมากๆคุณมีเกณฑ์การงานที่มั่นคงแล้วก็เหมือนจะได้รับผลตอบแทนหรือสิ่งดีๆมากมายจากการทำงานของคุณเนาะคุณมีเกณฑ์การต้องทำงานวนซ้ำไม่แบบจบไม่สิ้นสักทีกับงานของคุณคุณทำแล้วทำอีกทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะประสบความสำเร็จถึงแม้ประสบความสำเร็จแล้วคุณก็ยังต้องทำงานแบบวนซ้ำต่อไปทำเรื่อยๆจริงจังตั้งใจการทำงานต่อไปถึงจะประสบความสำเร็จนะคะมีเกณฑ์การเรียนรู้ตลอดเวลานะคะมีเกณฑ์การจริงจังตั้งใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆคุณต้องเป็นคนที่แบบน้ำแบบไม่เต็มแก้วอะค่ะพร้อมรับพร้อมเรียนรู้เรื่องสิ่งต่างๆเรื่องใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณนะถึงจะประสบความสำเร็จนะคะแต่การงานของคุณดีอยู่ละแค่บางทีบางครั้งคุณอาจจะเผลอทำงานหนักไปจนสุขภาพคุณจะเสียได้เท่านั้นเองเนาะต่อไปขออนุญาตเจาะลึกนะคะเรื่องการเงินนะคะ Six of Wands The Fool Three of Swords The Star การเงินของคุณต้องบอกก่อนว่ามาจากการทำงานที่มั่นคงมั่งคั่งประสบความสำเร็จจึงทำให้การเงินของคุณดีมากๆคุณสามารถออกไปใช้ชีวิตออกไปท่องเที่ยวหาสิ่งที่คุณอยากทำสิ่งที่คุณอยากเป็นสิ่งที่คุณรักคุณชอบทำและมีความสุขได้เลยคุณจะไม่ค่อยกังวลเรื่องการเงินแค่บางทีบางครั้งอาจจะมีเรื่องให้คุณจับจ่ายใช้สอยมีเรื่องให้คุณใช้เงินในการแก้ปัญหาแต่ว่าคุณทำอะไรแล้วก็จะดีจะปังสดใสส่องสว่างทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จการเงินที่คุณต้องการที่คุณวาดหวังที่คุณวาดฝันไว้มันจะได้ตามที่คุณต้องการที่คุณคิดคุณตั้งเป้าไว้เนาะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกนะคะในเรื่องความรักของคนโสดนะคะ King of Swords The High Priestess Ace of Pentacles The Chariot ความรักของคนโสดเนาะ คุณนะคะ บางคนบางท่านน่ะ จริงจังตั้งใจกับการทำงานให้ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้ยังไม่ได้สนใจขวนขวายที่จะมีใครเข้ามา มีเกณฑ์การสนุกกับการทำงานในการแก้ไขปัญหาในเรื่องการงาน ฟันฝ่ายังไงให้ประสบความสำเร็จมากกว่าที่จะสนใจในเรื่องใครบางคนบางท่านที่จะเข้ามาเนาะ บางทีบางครั้งรู้ตัวเองว่าเป็นคนที่อารมณ์ไม่ค่อยคงที่รู้สึกอารมณ์แปรปรวน ไม่รู้ว่าจะดีหรือจะร้าย ก็เลยไม่อยากจะมุ่งเน้นหรือไม่อยากจะทำร้ายใครให้ ใครบางคนที่เข้ามารู้สึกเหนื่อยล้าหรือรู้สึกแบบผิดหวังอะไรอย่างนี้เนาะ มีเกณฑ์การ เริ่มงานอะไรบางสิ่งบางอย่างและจะประสบความสำเร็จ หรืออาจจะมีเกณฑ์การคบหาดูใจเรียนรู้กับใครบางคนบางท่านได้นะคะ สำหรับใครบางคนเนาะที่เขาพร้อมที่จะมีใครใหม่ๆเข้ามา จะมีเกณฑ์การได้ศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไป แล้วก็มีเกณฑ์การประสบความสำเร็จด้วย โดยเฉพาะคนที่อยู่ห่างไกล ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างแดน ต้องติดต่อกันผ่านออนไลน์ ต้องมีเกณฑ์การเดินทางไปมาหาสู่กันนะ จะยิ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่น่าเป็นห่วงเลย เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมั่นคง ดูแลแบบสบายๆ มีความสุขมากกว่าด้วยซ้ำเนาะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องความรักของคนมีคู่นะคะ Death Six of Cups Judgment King of Pentacles ความรักของคนที่มีคู่นะคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะไม่ค่อยได้เป็นใจเท่าไหร่ แต่หลังจากนี้สถานการณ์มันจะค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ ความรักของเรา มันจะยิ่งดีมากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ บางคนบางท่านน่ะ ให้นึกถึงความรักหรือความสัมพันธ์เก่าๆก่อนหน้านี้หรือความสัมพันธ์ที่เริ่มแรกที่เราจะคบกัน ว่าเรามีความรู้สึกดีๆให้กันมากน้อยแค่ไหน รักกันมากน้อยแค่ไหน รู้สึกแบบขาดเขาไม่ได้เป็นยังไงเนาะ ให้หวนนึกถึง ตอนนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นปัญหา มีปัญหาในความรักของระหว่างเราเนาะ แล้วคุณก็จับมือกันจูงมือกันก้าวผ่านก้าวข้ามปัญหา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นดีขึ้น สถานการณ์มันจะดีจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าบางคู่อะไปจริงจังตั้งใจการโฟกัสเรื่องการทำงานมาก จนบางทีบางครั้งอาจจะเผลอหลงลืมความรู้สึกของคนรักของคุณไป และอาจจะทำให้เขารู้สึกน้อยใจหรือเขารู้สึกไม่โอเค ก็แค่นั้นเอง แต่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่3หรือรักสามเศร้าเรา3คนเลยนะ อาจจะเป็นปัญหาการทำงาน การไม่เข้าใจกัน การงอนกันเล็กๆน้อยๆ แล้วมันสะสมแบบนั้นมากกว่าเนาะ ต่อไปขออนุญาตเจาะลึกเรื่องความรักของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ Seven of Pentacles Ace of Swords Ten of Cups Ace of Cups ความสัมพันธ์ของคนที่แต่งงานแล้วอ่ะ บางทีบางครั้งคุณไปโฟกัสเรื่องการทำงานหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวคุณหรือคู่ของคุณจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งจริงจังตั้งใจการทำงานมากๆ ถึงแม้ว่าจะมีเงินอยู่แล้วก็ยังไม่สามารถหยุดเพื่อที่จะใช้ชีวิตได้ คุณต้องทำงานต่อไปเรื่อยๆถึงจะประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้น คุณถึงจะรู้สึกอุ่นใจมากกว่านี้เนาะ บางทีบางครั้งมันจะมีปัญหาเข้ามาหาคุณหรือคู่ของคุณ อาจจะไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะคะ ให้คุณ สงบสติอารมณ์ ใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ ปัญหาไหนที่คุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาเองได้ ก็ค่อยๆนึก แล้วก็ค่อยๆปรึกษาคนที่คุณมั่นใจว่าเขาสามารถช่วยเหลือคุณได้ ที่เขา เคยผ่านปัญหานี้มา มีประสบการณ์ หรือเขาหวังดีกับคู่ของเราจริงๆ แล้วเราปรึกษาเขาช่วยกันหาทางออกแบบเนี้ย มันจะดีขึ้น ยังไงสถานการณ์ของคุณก็ไม่มีเกณฑ์การเลิกกันในช่วงนี้แน่ๆ เป็นเกณฑ์ที่มีความรักให้กันและกันมากๆ สร้างความมั่นคงเป็นปึกแผ่นทั้งเรื่องการงาน เรื่องความรัก เรื่องครอบครัวซะด้วยซ้ำไปเนาะ สถานการณ์หลังจากนี้มันจะค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้น คลี่คลายไปในทางที่ดี บรรเทาเบาบาง แล้วจะดีจะปังจะประสบความสำเร็จนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ ทำอะไรก็ดีก็ปังก็ประสบความสำเร็จ อยู่ด้วยกันแล้วดี อยู่ด้วยกันแล้วปัง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สาธุค่ะ บ๊ายบาย